กล้องส่องรถ อี พี ที่ เจ็ด นะครับ วันนี้เปลี่ยนโหมดบ้างครับ มาพบกับกระบะ สี่ ประตูแต่งซิ่ง แบรนด์เจ้าตลาดที่คุณตามหาแน่นอนครับ กับ Toyota Vigo Champ ครับต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับคนที่ติดตามนะครับ กดติดตามในช่องของถือกล้องส่องรถนะครับ ให้การตอบรับที่ดีมากๆนะครับ วันนี้ผมมีกระบะเข้าใหม่นะครับ แล้วก็มีโปรโมชั่นใหม่มานำเสนอกันด้วยครับ รับรองว่าเป็นโปรโมชั่นที่ดีที่สุดในประเทศไทยแน่นอนครับ วันนี้ผมอยู่กับ Toyota Vigo Champ สี่ ประตูนะครับ สองจุดห้า อี ปี สองพันสิบสอง นะครับ ราคาคันนี้นะผมแจ้งให้เลยนะครับ ราคาเพียง สี่แสนสามหมื่นแปดพัน กับของแต่งที่ผมใส่ให้จุกๆสำหรับคันนี้ครับ ก่อนอื่นมาดูประวัติรถกันหน่อยนะครับประวัติรถคันนี้ไม่เคยผ่านการชนแน่นอนครับ ดูได้จากตะเข็บรถนะครับ สีขาวเดิมๆ มีการเก็บบ้างตามธรรมชาตินะครับ รถนะครับกระจังหน้าเป็นกระจังหน้าของ Vigo Champ นะครับโฉมของปี สองพันสิบสอง นั่นเอง ด้านบนมีสกู๊ปบนหรือตัวอินเตอร์บน ระบายอินเตอร์คูลเลอร์นะครับ ช่วยอะไรคันนี้ช่วยลดแรงเสียดทาน ช่วยระบายความร้อนทำให้ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ ไฟหน้าเป็นไฟหน้าฮอลโลเจน multi-reflector เดิมๆนะครับ สิ่งที่ผมใส่ให้ใหม่สำหรับขาซิ่งนะครับ รับรองว่าเป็นของใหม่มือหนึ่งแกะกล่องแน่นอน ไม่ว่าเป็นชุดแม็กนะครับ ชุดแม็กลายเวลของแวนซ่านะครับ ขอบ สิบแปด นะครับ เป็นของมือหนึ่งนะครับ ปลอกกันสั่นใหม่ ยางใหม่ แม็กใหม่ ดุมล้อใหม่ ยางใหม่ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ยังไม่แตะถนนเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ประวัติรถเดิมมากดูร่องน้ำเดิมๆนะครับ คันนี้เป็นเครื่อง VNturbo นะครับ ในส่วนของกระจกนะครับ สามารถพับด้วยระบบไฟฟ้านะครับ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างเป็น แอล อี ดี ด้วยนะครับ สิ่งสำคัญที่ถือกล้องส่องรถต้องให้ดูคือประวัติรถคันนี้ฮะว่ารถคันนี้มีการชนหนักชนเบาพลิกตะแคงคว่ำหรือไม่มาดูกันชัดๆเลยฮะ เน้นเลยครับช้าๆเลยนะครับ รอยเม็ดอาร์คเดิมๆ รอยสปอตเดิมๆนะครับ รูกลมคมกริบเหมือนเดิมนะครับ ไม่เคยผ่านการพลิกตะแคงคว่ำแน่นอน เป็น สี่ ประตูที่แต่งซิ่งสวยๆนะครับ คันนี้จัดสเต็ปโหลดให้นะครับ ดูด้านความกว้างของ Vigo Champ นะ ขึ้นชื่อว่ากระบะที่กว้างมาก head zone เหลือๆเป็นคืบนะครับ leg zone เหลือเป็นคืบๆนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นกระบะครอบครัวที่คุณห้ามพลาดโดยเด็ดขาดนะครับ ใครฟังจบคลิปรอฟังโปรโมชั่นที่ผมคุยว่าดีที่สุดในประเทศไทยเป็นโปรโมชั่นอะไร คอยจบฟังให้จบคลิปนะครับ คันนี้จัดสเต็ปโหลดให้นะครับ ดูฮะ ห้านิ้วสอดแบบนี้นะครับ คือโหลดให้ สาม นิ้วครับ พร้อมกล่องโหลดเรียบร้อยนะครับ เป็นติดสติ๊กเกอร์ ที อาร์ ดี ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านหลังนะครับ มาดูกันว่ามีการชนท้ายหรือไม่ครับ มาดูเลยครับ นี่ฮะ รอยน็อตรอยน็อตเดิมรอยเม็ดอาร์คเดิมๆทั้งสองฝั่งนะครับ ด้านล่างนะครับจัดกล่องโหลดให้ครับติดกล่องโหลดให้นะครับโหลดสามนิ้วนะครับใส่กล่องโหลดให้เรียบร้อยแล้วนะครับไม่มีชักหน่งชักแหนบทั้งสิ้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูเลขไมล์คันนี้ว่าเลขไมล์เท่าไหร่กับรถผ่านมาแค่สิบปีครับภายในของ Vigo Champ คันนี้ก็ไม่ต้องพูดอะไรเยอะครับ ออปชั่นเป็นที่รู้ๆกันอยู่นะครับแอร์เย็นเพลงเดิม
วิทยุเพราะแน่นอน
นะครับ คอนโซลหน้านะครับมีการใส่พลาสติกนะครับตัดสีมิเลเนียมให้นะครับเป็น insert ของตัวโครเมียมให้ทำให้รถดูมีความสวยงามมากขึ้นในด้านพวงมาลัยก็ตัดสีโครเมียมให้นะครับแล้วก็แผงประตูด้วยคันนี้ระบบกระจกเป็นพับไฟฟ้านะฮะโรงงานนะกระจกไฟฟ้าออโต้ที่คนขับนะไฟฟ้าทั้งสี่บานนะครับเลขไมล์คันนี้ผ่านการใช้งานมาเพียง หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลถ้วนนะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลถ้วนรถผ่านมาเกือบสิบปีนะครับวิ่งมาปีละ หนึ่งหมื่นแปดพัน โลถือว่าต่ำกว่ามาตรฐานเยอะเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเป็นการพิสูจน์ว่ารถคันนี้ไม่ช้ำแน่นอนครับคอนโซลหน้าดูนะฮะ ไม่มีร่องรอยของการขีดข่วนทั้งสิ้นนะครับคอนโซลหน้าเดิมๆนะครับสวยงามทีเดียวเกียร์นะครับเป็นเกียร์ธรรมดาห้าสปีดดูครับไม่มีการสั่น นะครับเกียร์ไม่มีสั่นเลย เครื่องเดิมๆนิ่งๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูของจริงตัวเครื่องกันหน่อยว่าเครื่องคันนี้รถผ่านมา หนึ่งแสนแปดหมื่น โลสภาพเครื่องเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันฮะ Vigo Champ นะครับ Vigo คำว่า Vigo ครับมีสายการผลิตยาวนานมากตั้งแต่ปี สองพันสี่ นะครับถึงปี สองพันสิบห้า สิบเอ็ด ปีเต็มที่ Vigo ได้พัฒนาเครื่องตัวนี้มานะครับแม้แต่ Fortuner ยังเอาไปใช้นะครับเราดูเครื่องตัวนี้ครับเครื่องนี้เป็นเครื่อง สองจุดห้า ลิตรนะครับ VNturbo นะครับจับคู่ตัว VNturbo ขับเคลื่อนด้วยเกียร์ธรรมดา ห้า สปีดแรงม้าคันนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า เป็นเครื่องที่ประหยัดมากๆ แล้วก็ดูแลง่าย maintenance ง่ายมากนะครับ อะไหล่ก็ไม่แพงนะครับ ทีนี้เรามาดูประวัติหน้ารถกันบ้างว่ารถคันนี้เคยผ่านการชนหนัก ชนเบาพลิกคว่ำหรือไม่นะครับ มาดูน็อตฝากระโปรงกันหน่อยฮะ มีรอยประแจไหมครับ ไม่มีรอยประแจทั้งสิ้น รอยกระดูกข้าง รอยข้างไม่เคยผ่านการถอดนะครับ บ่งบอกว่ารถคันนี้ไม่เคยผ่านการชน มาดูคันหน้ากันนะครับ รอยประกบคันหน้าคันข้างตัวนี้น็อตไม่เคยแกะนะครับ รอยปั๊มเลขคันยังอยู่ครบ รอยเม็ดอาร์ค รอยกระเดื่อง กระเดื่องเดิมๆยังอยู่ครบๆนะครับ รอยเพลทนะครับ ตำแหน่งเพลทยังเป็นตำแหน่งเดิมปี สิบสอง ตรงรุ่น รอยมอก ติ๊กเกอร์มอกยังอยู่นะครับ ด้านฝากระโปรงฝั่งซ้ายก็ไม่มีรอยถอดรอยแกะทั้งสิ้น สมบูรณ์แบบมากๆครับสำหรับคันนี้นะครับ ต้องบอกว่าสมบูรณ์แบบมากๆกับราคาที่คุณต้องตกตะลึงครับ ราคาคันนี้ป้ายแดง สี่ ประตูนะครับ ตัว E คันนี้ ราคาป้ายแดงเมื่อ สิบ ปีที่แล้วอยู่เกือบ เจ็ดแสน บาท เจ็ดแสน บาทเลยทีเดียว วันนี้นะครับเราขายอยู่เพียง สี่ แสนสามหมื่นแปดพัน บาท ยังครับ ยังไม่พออย่างที่ผมโฆษณาไว้ว่าเป็นโปรที่แรงที่สุดในประเทศไทยนะครับ ฟรีค่าดำเนินการค่าจัดค่าโอนค่าภาษีค่าพรบนะครับ แถม เรายังผ่อนค่างวดให้อีก สองหมื่น บาท หมายความว่าไงสมมติคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน บาท ผมช่วยผ่อน สอง งวดครึ่งเลยทีเดียว หมายความว่าสิงหาคุณไม่ต้องผ่อน กันยาผมผ่อนให้ ตุลาผมผ่อนให้ พฤศจิกาผ่อนให้อีก สี่พัน บาท คุณผ่อนสบายๆนะครับ กับราคาคันนี้ครับ เป็นโปรที่แรงมากๆ ลูกค้าต่างจังหวัดไม่สะดวกมา ผมมีไฟแนนซ์บริการเซ็นถึงบ้านอย่าลืมครับ รถสวยๆ แบบนี้มักจะอยู่ไม่นานจบการรีวิว Toyota Vigo Champ ครับ
วันนี้ผมขอจบการรีวิวครับ โตโย ต้า
ขอบคุณมากสำหรับการคนที่ติดตามถือกล้องส่องรถนะครับ อย่าลืมใครที่ยังไม่กด subscribe นะครับ กด subscribe ได้เลย แล้วโทรหาผมได้ครับที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เจ็ด สี่ ห้า สาม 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 เฮียหนุ่ยยินดีรับสายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ